เอ็มบุษราคัมโพสต์สอนลูกสาวหลังกลัวแมลงวัน ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์สอนลูกสาวอีกแล้ว หลังลูกสาวคนโตอย่างน้องนาฬิกากลัวแมลงวัน ในสังคมที่กว้างใหญ่ในวันข้างหน้า ลูกจะได้เจออีกหลายสิ่งที่น่ากลัวกว่าแมลงวัน แมลงวันไม่กัดลูก แค่ตอมเฉยๆไม่ต้องกลัวนะปลอไม่คิดว่าจะกลัวขนาดนี้ และที่ไม่ได้รีบปลอบโอ เพราะอยากให้เขาเรียนรู้ว่าแมลงวันไม่ได้น่ากลัว บอกและสอนเสมอว่าถ้ายุงแมลงวันมาตอมให้สะบัดมือ หรือกระทืบเท้าเบาๆ อย่ายืนนิ่งๆ งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมสนั่นเลยล่ะค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบ เพราะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักอบอุ่น รวมถึงข้อคิดดีๆมาฝากแฟนๆเสมอเลย